มาเปิดประสบการณ์เรื่องการกินนั่นเองนะคะ ขึ้นชื่อว่าจองยากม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 ากที่เขาบอกว่าเป็นห้องที่สวยที่สุดในร้านอาหารของศรณ์เลยนะคะ มันแปลกมากเลยอะปังมาก อร่อยมาก คือยังผ่านทุกเมนูให้10เต็ม10จนถึงเมนูนี้เลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์เรื่องการกินนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านศรณ์นะคะ ซึ่งเป็นร้าน Fine Dining ที่ขึ้นชื่อว่าจองยากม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 าก
ซึ่งเป็นร้านที่แบบหลายคนรีวิวเยอะมากนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้จะเด็ดจริงไหม เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบตอนแรกอะเมื่อก่อนเราจะจองแล้วก็ไม่เคยจองทันแล้วก็ท้อแท้ไปแล้วไม่ได้คิดอยากกินแล้วก็เป็นปีๆแล้วนะก็ไม่ได้กินสักที เวลาเขาโทรเข้ากันทีคือโทรเป็นร้อยๆสายที่ร้านอะแล้วก็คือแบบทุกอย่างก็จะระบบล่มเลยคือมันอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็แบบอยากยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากรู้ว่าเอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้ววันนี้เราก็จองสำเร็จแล้วนะคะ จากคุณเลขาของเรานั่นเองนะคะ ต้องยกรางวัลให้เลย ก็คือนั่งจองเราก็กดได้นะคะ แล้ววันนี้ก็พาครอบครัวมาถึง 8 คนเลยนะคะ ก็คือเราได้เป็นห้อง glass house นะคะ เป็นห้องกระจก แล้วก็เป็น private เลย ซึ่งวันนี้น่าจะตกหัวละประมาณ 8,000 กว่าบาทเกือบหมื่นนะคะ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ก็เนื่องในเทศกาลวันเกิดของวาว ก็เลยพาครอบครัวมากินข้าวนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงวาเลนไทน์เราก็ต้องชมพูนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะว่า มันเป็นยังไงบ้าง นี่มากันหมดแล้วนะคะ มีตัวแสบ มีป๊าป๊า มีทุกคนมา แล้วเราก็ต้องตรวจ ATK กันก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ตรวจ ATK เสร็จกันแล้วไปกันค่ะ ดูตัวแสบ ยิ้มครับยิ้ม ว้า ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ยอมยิ้มอ่ะ ยิ้มกัน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นห้อง private เลยดูตัวแสบ อ่ะขำใส่ ไม่ธรรมดา ก็คือเป็นห้อง glass room นะคะ พี่เขาบอกว่าเป็นห้องที่สวยที่สุดในร้านอาหารของศรณ์เลยนะคะ ด้วยความเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็มี wine pairing ให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบมีแบบจิบจิบทั้งหมดเสิร์ฟไวน์7แก้วอะแบบ ยกให้พี่แป๊บ น้ำเนี่ยก็คือมาเป็นขันนะคะ get in กับความเป็นไทยใช่ไหม เราก็ต้องใช้มือกินด้วยนะคะวันนี้ ก็คือเป็นร้านอาหารไทยแท้นะคะ เป็นอาหารใต้ นี่นะคะก็คือเมนูนะคะ เปิดมามีสแตมป์ด้วย มีอะไรอยู่ในนี้นะ ถึง ว้าว
รางวัล
ก็จะมีเมนูของเราวันนี้นะคะทุกคน
จานแรกครับเป็นเมนูเปิดลิ้นหรือว่า amuse-bouche นะครับเสิร์ฟ2อย่างเดี๋ยวให้ทานฝั่งซ้ายมือที่เป็นในชามก่อนฮะอันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ พอทานในชามเสร็จแล้วมาต่อขวามือฮะในขอนไม้เล็กๆอันนี้เป็นน้ำพริกกาหยูครับผมกาหยูเป็นภาษาใต้แปลว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะฮะ
เราเปิดลิ้นกันก่อนนะ
อ๋อยังไม่ได้กินค่ะเป็นผักนี่แตงกวา
เป็นน้ำพริกกะปิ
แล้วก็มีมะม่วงเม็ดมะม่วงด้วย
มันแปลกมากเลยอ่ะ อันนี้คือ
ดูน้ำที่หายใจ
แตงกวากับถั่ว
ดูน้ำที่หายใจ
และเป็นซอสกะปิใช่ไหม ไม่รู้
เนี่ยระหว่าง
กินก่อนนะ
อันนี้
อืม
เนาะอร่อยอะหอมขึ้นจมูก
ปังมาก อร่อยมาก รสชาติเขาจะแบบเผ็ดเนาะ อันนี้เผ็ดปะ เมื่อกี้อันนี้หวานหวาน อันนี้เผ็ดเผ็ด
นี่ก็จะเป็นจานแรกของช่วงโหมโรงเสิร์ฟเป็นจักจั่นทะเลแล้วก็หมึกกระตอยจากหาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะครับผม
ปูจักจั่นนะคะ ซึ่งตอนแรกว่าเข้าใจว่ามันเป็นจักจั่นแบบแมลงแบบด้วงอะไรเงี้ย รสชาติเขาจะแบบ เหมือนกินขนมอะ แล้วปลาหมึกคือแบบกลิ่นขึ้นจมูกเลยอะ ยังอยู่โหมโรงอยู่ใช่ไหมคะ กุ้งมังกร7สีนะคะ ซึ่งคนที่กินดิบได้ก็จะเป็นดิบนะ นี่ กุ้งคือย่างหอมมาก ยังไม่ไหม้นิดนึงแล้วก็แบบ ขึ้นจมูกมีความเกรียมๆ ข้างล่างจะมีน้ำจิ้มอยู่ด้วยนะคะ ดูคนอยากกิน ดูคนอยากกิน เรามาที่พล่าปูกันบ้างนะคะ คือเนื้อปูเน้นๆอ่ะ มันคือเป็นรสที่แบบ มีสมุนไพรอยู่ในเนี้ย คือยังผ่านทุกเมนูให้10เต็ม10จนถึงเมนูนี้เลยนะ
เนื้อหัวกุ้งที่ฉีดมันกุ้งแล้วฝนไข่แดงเค็มจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ไว้ด้านบนแล้วก็ต่อด้วยฝั่งขวามือซึ่งเป็นฝั่งเย็นเนื้อหางกุ้งที่เราไปย่างบนเตาถ่านอ่อนๆ
ข้างใน ดูข้างในก่อน ดูควันด้วยเห็นปะ ข้างในคือเขาฉีดมันกุ้งเข้าไปกับกุ้งนะคะ อันนี้ปังมาก อันนี้ปังมาก
สุดๆอ่ะ
คือมันค่อยๆปังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เราไปที่อันต่อไปก็คือเป็นเงาะที่อยู่บนกุ้ง มันจะเข้ากันยังไง
เข้านะ
เข้ากันแบบงงๆอ่ะ นี่อันนี้คือดอกดาหลานะคะ ซึ่งเหมือนแบบเขาให้เราล้างปาก รสชาติเป็นยังไงไม่เคยกินเลย ขอลองซิ
คือจริงๆแก้วนี้เมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนมันจะเป็นแก้วแชมเปญแบบ
มันแรงมากเลยอะ ดูหน้าก่อนนะดูหน้าก่อน นี่คือดอกดาหลานะคะ ก็คือเรากินดอกไม้นั่นเอง กลิ่นแรงมาก
จานนี้ชื่อว่ากันชูเปียงครับอันนี้เราใช้ปูม้าครับแล้วก็ปูไข่ทะเลจากสุราษฎร์นะครับแบบเป็นๆมานึ่งคนละอุณหภูมิ
Signature ของที่นี่นะคะ พี่เขาบอกว่าอะไรนะ ขายมีตั้งแต่ร้านเปิดจนถึงวันนี้นะคะ ไม่เปลี่ยนเลย มันคือ signature ชื่อเมนูว่ากันชูเปียงนั่นเอง แปลว่า
กันเชียงปู
เย่เรามากินกันนะ แต่มันเผ็ดนะเนี่ย ไม่ถึงกินได้ไง เมนูแก้เผ็ด เป็นซุปมะพร้าวผสมกับใบเหลียงอะไรอย่างเงี้ย ฟิลทางใต้นะคะ อร่อยมาก อันนี้เด็ดมากค่ะทุกคน แล้วมันก็แก้เผ็ดจริงด้วยอ่ะ ก็คือหมดโหมลงแล้วนะคะ ก็คือเข้าสู่ก่อนที่จะไปมื้อต่อไปเนี่ย เขาก็ให้เรากินผักล้างท้องก่อนนะคะ ก็คือข้าวยำนั่นเอง นี่ อร่อยอ่ะ คือทุกอย่างมันลงตัวมาก แล้วถ้ามันจะเปรี้ยวๆนิดนึงเป็นสไตล์ยำเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสำรับหรือ main course นะครับ ช่วงแรกนะครับของสำรับเสิร์ฟเป็นโรตีแกงเนื้อแล้วก็แกงปูส่วนท่านที่ไม่ทานเนื้อจะเป็นแกงไก่นะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง เหมือนมันสมันไก่เลยอะ ตัวไก่คือนุ่มมาก ไปต่อที่แกงปู คือเนื้อปูก็อย่างนี้เลย เกรียมๆแบบนี้เลย แล้วก็เอามาทำเป็นแกงนะคะ ปูมันแบบเน้นๆอ่ะ ก้าวเข้าสู่จานหลักแล้วนะคะ ก็คือมีข้าว มีเครื่องเคียง ก็จะมีน้ำพริกบนกะลา มีอันนี้แหละนะคะ หนังไก่ทอดหาดใหญ่ หล่นเต้าเจี้ยว หมูหวาน แล้วก็พริกน้ำปลาใช่ไหมคะ แล้วก็มีข้าวโพด นี่ข้าวโพดสีม่วง เท่มาก เนื้อกุ้งมังกรนะคะ ผัดฟักทองกับเนื้อกุ้งมังกรเนี่ย นี่ ไข่นกกระทานะคะ ดูสิ เรามาลองสิ มันดูแบบแปลกมากเลย เป็นฟักทองที่อร่อยมากอะเนาะ หวานมาก แล้วก็นี่ ของโปรดวาวไก่ทอดหาดใหญ่ ปังนี่นะคะน้ำพริก ตอนนี้นะคะเราก็ก้าวเข้าสู่ขนมหวานแล้วค่ะทุกคน อันแรกคือสาคูไอติมแล้วก็เป็นผงกะทินะคะ เนี่ยคือกะทิก็คือมันก็ต้องไม่ธรรมดาเนาะก็ต้องเป็นผงเนาะไม่มาเป็นน้ำนะ
วาวครับ
อร่อยมากกะทิมันนัวมากเลยอะ เราก็มาถึงเมนูต่อไปเป็นผลไม้กระป๋องนะคะ เจ๋งว่าล่ะแต่ว่า มันไม่เป็นแบบนั้นนะคะมันวิธีกินเนี่ยไม่ได้เปิดตรงนี้นะคะแต่ว่าเรา 1 2 3ปุ๊บเราสามารถเปิดอย่างนี้ได้ <laughs> นี่นะคะก็คือเป็นกิมมิกนั่นเองมะปรางหวานจังหวัดพังงาตราศรณ์นะคะ
เขาบอกว่าทำไมต้องผลไม้กระป๋องเพราะเป็นเครื่องเตือนใจส่วนตัวของผมตอนศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้คือเชฟเป็นคนเขียนด้วยค่าครองชีพที่แสนแพงผมเลยทำงานพิเศษในครัวร้านอาหารกลับมาถึงที่พักดึกๆก็หยิบเงาะกระป๋องแช่เย็นเจี๊ยบๆมาทาน
นะครับมีขนมครกโบราณ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเดี๋ยวจะเสิร์ฟน้ำตาล
มะปรางอร่อยมาก
ชาซีลอนจากสตูลส่วนกาแฟจะเป็นโรบัสต้าจากระนองนะครับผมเสิร์ฟพร้อมกับคอร์สที่ชื่อว่านพเก้าขนม9อย่างนะฮะอย่างแรกขนมไข่ที่ทำสดบนเตาถ่าน
นี่มีเด็กชอบขนมไข่นะคะ
นาวากินไหมกินไหมรักหมาไหมรักไหมรักโอเคตึงตึงตึง ตึง ตึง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  ขอบคุณขอบคุณ ยิ้มยิ้มสวยๆหัวเราะหัวเราะ หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน ค่อยๆนะไม่ใช่
ขนมครกนะคะ อันนี้คือขนมครกที่เราตามหา กรอบนอกนุ่มในกะทิแบบนัวนัวหนืดหนืด เสร็จแล้วนะเขาก็จะให้เราจิ้มกับน้ำตาลโตนด มันปังมาก
Happy birthday Happy birthday
หมาม่า หมาม่าจะโยก ใช่เยอะ
วันนี้ขอปิด ด้วยชา แต่เพียงเท่านี้
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์ กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ